สวัสดีเพื่อนๆชาว notebookspec ที วี กันอีกครั้งหนึ่ง msi จัดเต็มใน Commart Comtex สองพันสิบห้า โดยสินค้าที่เป็นจุดเด่นของ msi ครับแน่นอนว่าต้องเป็น notebook เกมมิ่งอย่างไม่ต้องสงสัย โดยเฉพาะกับ จี พี หกสิบสอง ที่มาพร้อมหน้าจอ สิบห้า นิ้ว พ่วงหน่วยประมวลผลสุดแรงอย่าง Intel Core ไอ เจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว RAM สี่ กิกะไบต์ การ์ดจอแยกรุ่นใหม่อย่าง NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ เอ็ม ของแถมเล็กๆน้อยๆอย่างกระเป๋าเมาส์แล้วก็เสื้ออีกต่างหาก แล้วก็สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน เรามาดู msi จี อี หกสิบสอง ในอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วสนนราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ของแถมก็ให้มาอย่างครบครัน ส่วนในรุ่นเบาๆอย่าง msi จี เอส สี่สิบ สเปคนี้จัดเต็มแล้วก็น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมเท่านั้น พร้อมส่วนลด สองถึงสามพัน บาทแล้วก็ผ่อนได้อีกด้วย ปิดท้ายด้วยเกมมิ่งระดับเรือธงที่มาพร้อมด้วยความเทพและความสดใหม่อย่าง msi จี ที เจ็ดสิบสอง เอส สอง คิว ซี แล้วก็ลดได้หลักพันบาทเลยทีเดียว โดยถ้าเพื่อนๆอยากทราบสเปคแบบเต็มๆของแต่ละรุ่นที่บอกมาครับ ก็เข้าไปที่ notebookspec ดอท คอม เพื่อนๆก็อย่าลืมแวะไปที่บูธ msi ในงาน Commart กันเยอะๆนะฮะ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ notebookspec แล้วก็ Subscribe หรือจะกดที่ขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ